โอ้อรุณสวัสดิ์นะโอยามะ ดูง่วงๆนะ
อรุณสวัสดิ์นะ ตอนที่ 81 มาฮิโร่กับความเห็นที่แตกต่างกัน โยตะคุมินาโตะคงอาหารตาของวันนี้ล่ะ หัวหน้าห้องอาโออิทาชิคาวะ เป็นฟุโจชิ ชอบชายรักชายน่ะ ถึงจะมีความรู้สึกให้ผู้หญิงคนเดียวกันก็ตาม แต่ความสัมพันธ์ของสุภาพบุรุษแบบไม่ต้องแย่งชิง มันจะเป็นหลักฐานแห่งความเชื่อใจของกันและกัน และท้ายที่สุดทั้งคู่ก็จะดึงดูดซึ่งกันและกันเอง มาฮิโร่ อารุณสวัสดิ์นะ ว้า ไม่เอานะอาซาฮิออกไปเลยนะ ว้าย ขอบคุณสำหรับอาหารเช้านี้ค่ะ อ๋อ เหมือนจะรู้สึกว่า คุณมุโรซากิ คุณทาชิคาวะ เป็นพวกเดียวกันเหรอ
เป็นพวกเดียวกันเหรอ
ความเข้าใจผิดจึงบังเกิด ต้องคุยให้รู้เรื่องสักหน่อยแล้ว ดีจังเลยนะคะสองคนนั้นน่ะว้าย ใช่ใช่ใช่ดีมากเลย ว่าแต่อยู่ฝั่งไหนล่ะคะ เอ๊ะ ฝั่งไหนงั้นเหรอ หมายถึงเรื่องรุกหรือรับงั้นเหรอ เรื่องใครจะเป็นรุกหรือรับสำหรับบางคนจะเป็นปัญหาโลกแตกชัดๆเลยอะตอบไม่ได้เลยจริงๆ มินาโตะ โยตะ โยตะ มินาโตะ ชอบทั้งคู่อะ คือแบบว่า ขอโทษนะคะที่ถามโหดร้ายไปหน่อยนะ มันก็ดีทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าต้องมีคนที่ชอบแบบรักสามเศร้าบ้างแหละ อาจจะดูเหมือนทั้งสองคนแย่งชิงเพื่อคนคนเดียวกันแล้ว แต่จริงๆแล้วทั้งคู่อาจจะเป็นแบบนั้นกันก็ได้ใช่ไหมล่ะคะ อ๋อ ใช่ใช่นั่นแหละค่ะ จะอยู่ฝั่งไหนก็ไม่สำคัญหรอกเนาะ ใช่ใช่ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ พันธมิตรอันเลวของทั้งคู่จึงได้เริ่มขึ้น มังงะเรื่องนั้นน่าสนใจมากเลยล่ะนะ แล้วก็นะแล้วก็ นี่เราแอบดูโอยามะซังเหรอคะ ไม่ใช่พวกผู้ชายนี่เนาะปกติมาฮิโร่จังจะเป็นจุดเริ่มต้นตลอดเลยนะคะ คงเสียดายแย่ถ้าพลาดจุดตรงนี้ไป อย่างนี้นี่เอง เป็นตัวหลักของเรื่องสินะคะ นางเอกมีมี่จังก็ดีแต่หน้าอกก็ใหญ่ด้วยอ่ะบึ้มบึ้มเลย
อย่างนี้เองสินะ
ว้ายลืมที่พูดไปเมื่อกี้เถอะนะ เรื่องนี้นะคุยได้แต่กับผู้ชายเท่านั้นล่ะ นี่พวกนายนะได้อ่านมังงะแชมป์ประจำสัปดาห์นี้แล้วหรือยังอ่ะ
อ๋ออ่านสิอ่านสิ การเจริญเติบโตของตัวละครก็น่าตื่นเต้นมากเลยล่ะ ชุดใหม่ของมิมี่จังอะยอดอะดีงามสุดๆแทบจะเปื่อยเลยล่ะ ยิ่งตอนที่ถูกจับตัวไปอะนะ
ต่อเลยสิสมเป็นผู้ชายจังเลยนะ เข้าใจดีเลยล่ะ
ว้าสาระสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ ใช่ใช่ความสัมพันธ์ของตัวละครเปลี่ยนไปยังไงล่ะ
วาย ไปได้ดีเลย ไปเอาความรู้สึกแบบนั้นมาจากไหนกันนะ ต่อสิต่อเลยต่อเลย
คือว่า
ยูริอิจฉาเหรอ สนใจอยู่ตรงนี้เองหรอกเหรอเฉียบคมมากนี่พวกผู้ชาย กำลังพูดเรื่องราวมกใส่คุณโอยามะซังอยู่เหรอแล้ว
ฮะเปล่าสักหน่อย
มีนิดหน่อยแหละขอโทษนะ
โอยามะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
โอ้
อ๋อเหตุการณ์ตามปกติคงหมดแค่นี้สินะสำหรับวันนี้นะ สองคนนั้นดีงานยังไงก็ไม่รู้ไม่ต้องการพวกผู้ชายหรอกนี่แหละดีที่สุด
อ๋อ เข้าใจแล้วอย่าปล่อยให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกับโอยามะซังมากเกินไปเป็นเหมือนเครื่องเทศที่คอยกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองหนุ่มเข้าไว้ฉลาดอะไรขนาดนี้ ฉันต้องเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณมุราสกิแน่นอนเลยค่ะ
เรียกมิโยก็ได้นะคะทางนี้ก็เช่นกันค่ะ ถ้าไม่อะไรคราวหน้าลองมาแลกเปลี่ยนหนังสือที่ชอบดูไหมคะ
อ๋อเรื่องนั้นจะหลังเลิกเรียนก็ได้นะคะ
ร้านหนังสือทาชิคาวะร้านนี้เป็นร้านของครอบครัวฉันเองล่ะค่ะเอ๊ะจริงเหรอนี่มาซื้อบ่อยมากเลยล่ะ ใช่ใช่โดนพามาด้วยเฉยเลย พองี้ถึงได้จัดสินค้ามีระเบียบขึ้นสินะถึงฉันจะไม่ได้อยู่ช่วยที่ร้านคิดเงินก็เถอะค่ะ ในที่สุดมิโยจังก็มีเพื่อนที่ชอบอะไรเหมือนกันแล้วสินะทั้งรู้สึกมีความสุขทั้งรู้สึกเหงาเลยล่ะ
คิดว่าจะเอาหนังสือที่แนะนำตรงนี้น่าจะเลือกง่ายกว่านะคะ
ใช่เลยเอาล่ะมาโชว์เล่มที่เลือกไว้กันเถอะค่ะ1 2เอ๊ะ เอ๊ะ บัดนั้นพันธมิตรจึงได้พังทลายลง วันต่อมาก็ไม่ได้แย่เลยนะคะ เหมือนกันค่ะคาดไม่ถึงเลย ติดตามตอนต่อไป
สวรรค์มาทรงโปรดชัดๆชายรักชายเนี่ยสวรรค์ทรงโปรด
ชอบมากเลยล่ะ อาหารตา สวัสดีค่ะจบคลิปไปแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนูต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะอย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ